อือ นี่แน่
สวัสดีค่ะฉันแวเนียอันเทรียอายุสิบหกปี
อ๋อ โดนแล้วโดนแล้วค่ะคุณพ่อ
ตอนนี้กำลังฝึกฝนร่างกายแล้วค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกสาวพ่อเก่งมากเลยละ
ส่วนทางนั้นสำหรับอันเทรียน้องชายของฉัน
อ่ะ ไหนลองอีกครั้งสิ
อ่า
เราสองคนต่างมีร่างกายที่อ่อนแอมาก
นี่
ต่างจากพ่อแม่ของเราที่แข็งแรงกันสุดๆไปเลย
เออไม่โดนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละ
และทางนี้ก็เป็นพ่อ
ลองอีกครั้งสิ
คนที่คอยฝึกร่างกายให้พวกเราที่อ่อนแอ และนั่นก็คือแม่ของพวกเรา
ไวอาไซลับมาทานข้าวได้แล้วจ้า
คนที่ทำอาหารได้อร่อยที่สุดในโลก
อ้าวที่รัก แล้วผมล่ะ
<laughs> มาทั้งสามคนนั่นแหละมาเร็วเข้า
พวกท่านใจดีกันมากเลย
ครับ
ค่ะ
จ้า
แถมชอบหยอกล้อกันทุกวัน จนบางทีก็หมั่นไส้มาก พวกเรามักจะทำกิจกรรมแบบนี้ทุกครั้งที่มีเวลาว่างเลยล่ะ ส่วนมากจะเป็นแม่ที่คอยทำอาหารให้ แต่บางครั้งพ่อก็ทำเหมือนกัน ฝีมือดีทั้งคู่เลยล่ะ สมแล้วที่เป็นเจ้าของร้านอาหารล่ะนะ
แม่คะแม่คะรู้ไหมวันนี้หนูยิงเข้าเป้ากี่ดอก
ก็เลยได้ทานอาหารอร่อยๆทุกวันเลย
เอ๊ะอยากรู้จังได้เท่าไหร่กันนะ
เล่าทุกอย่างที่ได้ทำในวันนั้นระหว่างอยู่กับครอบครัว
คำตอบคือหกดอกจากสิบดอกแล้วค่ะ
ว้าว ไวอาเก่งที่สุดเลย
เป็นกิจวัตรประจำวันที่ดีมากเลย
อืมพี่เก่งมากเลย ผมดูอยู่ตลอด
ใช่ไหมล่ะฉันสอนมากับมือเลยนะ
ฉันชอบช่วงเวลาแบบนี้มากที่สุดเลยนะ
ลูกเราคืออัจฉริยะ
อ่า อาหารวันนี้ผมว่าเค็มไปนิดนะ
ฮะ
แม่ทำไว้กินกับข้าวนะจ๊ะ
ไม่หรอกเพราะว่าแม่แค่อ้างเฉยๆน่ะ
เฮ้ยคุณนี่ก็นะ
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ บางครั้งแม่ก็ชอบไปหาหนังสือที่น่าสนใจที่ห้องสมุดอ่าน
อืม แม่คะมาทำอะไรที่นี่เหรอหรือว่ามีนิทานเรื่องใหม่
มาเล่าให้ฉันกับน้องฟัง
อืม ไม่ใช่นิทานหรอกจ้า แต่เป็นเรื่องราวของสมบัติชิ้นหนึ่งน่ะ
สมบัติ
โดยเฉพาะเรื่องสมบัติ
แม่รีบเล่าแล้วเข้าสิคะอยากฟังแล้วอยากฟังแล้ว
ฉันชอบมันมากจริงๆ
สมบัติชิ้นนี้น่ะ เป็นสมบัติที่ลึกลับที่สุดเลยนะ
ลึกลับอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ฉันถึงชอบเรื่องราวของประวัติศาสตร์ และสมบัติลึกลับ แถมเสียงของแม่ที่เล่าให้ฟัง
มามะ มานั่งตรงนี้กันเถอะ
มันไพเราะมากเลยล่ะ
ค่ะค่ะ
เอาล่ะ
แม่ครับพ่อครับดูนี่สิ พ่อสอนผมควงมีดแบบนี้ด้วย นี่ เป็นไงผมเก่งไหม
ระวังบาดนะลูก นี่คุณสอนอะไรลูกเนี่ย
โห เท่เหมือนกันนะเนี่ย เก่งสุดๆไปเลย
แหมลูกผู้ชายก็ต้องเท่ไปธรรมดา
โธ่จริงๆเลยนะอ่ะไหนๆก็มากันแล้ว มาฟังแม่เล่าเรื่องกันหน่อยดีไหม
สิ่งที่แม่เล่า แน่นอนว่าหลายๆอย่างจะน่าเหลือเชื่อไปหน่อยก็เถอะ ถึงจะดูเพ้อฝัน ถึงจะดูไม่มีมูลความจริง ฉันก็ชอบอยู่ดีนั่นแหละ เพราะเป็นแม่
ว้าวน่าสนใจจัง
ถึงได้รู้สึกสนุกยังไงล่ะ มีอีกไหมคะ หนูอยากฟังอีก
เฮ้ย น่าเบื่อ ผมเอาเวลาไปทำอาหารดีกว่า พ่อมาสอนผมหน่อย
น่าเบื่อตรงไหนกันน่ะ ออกจะสนุกแท้ๆ
ก็เรื่องแบบนี้มันมีแต่เรื่องแต่งนี่นา เราก็ไม่เคยเห็นจริงสักหน่อย พี่ก็เชื่อไปได้
มันก็ต้องมีจริงบ้างสักนิดนั่นแหละนะ
โอเคครับ ผมเชื่อก็ได้ ไปละ
นี่โธ่น้องเริ่มไม่น่ารักแล้วนะ
<laughs> อย่าไปว่าน้องเลยนะ
อื
คนเราน่ะก็ต้องมีความชอบต่างกันอยู่แล้ว
ม
แล้วลูกล่ะชอบอะไร
ชอบแม่ ชอบพ่อ และไซรัป แล้วก็เรื่องเล่าประวัติศาสตร์ และสมบัติ
<laughs> อย่าลืมความชอบในตอนนี้ไปล่ะ
แต่แล้ววันหนึ่ง ท้องฟ้าที่เคยสดใสในใจก็ได้พังทลายลงมา พ่อและแม่ก็ป่วยตายจากพวกเราไปอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ด้วยโรคบางอย่างที่ไม่มีทางรักษาหายได้ แน่นอนว่าคนเป็นพี่อย่างฉันเป็นที่พึ่งสุดท้ายของน้องชายแล้ว ฉันจะทำได้ไหมนะ ด้วยร่างกายที่อ่อนแอนี้ ด้วยความไม่ได้เรื่องของฉัน จะปกป้องน้องชายได้หรือเปล่านะ นี่แน่ นี่แน่ นี่ โอ้ย ไม่โดนเลยอะ ให้โดนสักนัดก็ได้มั้งเนี่ย โหเอ้ย ตายสิ
พี่ไวอาไปเตรียมตัวได้แล้ว นี่ก็ใกล้เวลาเปิดร้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ซื้อวัตถุดิบไม่ทันหรอก
เอ๋เวลานี้แล้วเหรอ ฮ่า งั้นรอพี่แป๊บหนึ่งนะ ฮ่า หรือวันนี้เป็นวันไม่ดีกันนะ ยิงไม่โดนเลยอ้าวขาใจขาใจ อืม วันนี้ซื้อเพิ่มแค่เนื้อสินะ อืม ร้านอาหารสินะ ทำไมพ่อต้องยกกิจการให้ฉันด้วยเนี่ย ไซรัปเหมาะกว่าฉันตั้งเยอะ อืม วันนี้ก็น่ารัก พี่จะพยายามให้ดีที่สุด เพื่อให้น้องได้มีความสุขนะ พี่มาแล้ว เสร็จแล้วล่ะนะ เราไปกันเลยไหม
อืม เราไปกันเถอะ
จะว่าก็ว่าเถอะนะ ทั้งที่อยากออกไปหาสมบัติแท้ๆ ไม่อยากทำงานร้านอาหารเลย